ฝนตกค่ะ มื้อนี้ฝนตก เดี๋ยวมื้ออื่นเราจะไปหาเห็ดกันเด้อค่ะ มาเบิ่งกันว่าเราจิมันจะมีเห็ดออกหรือบ่ออก ดีใจหลายหลายค่ะ มื้อนี้ฝนตก จะได้ไปเก็บเห็ดแล้ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาส่องเบิ่งเห็ดค่ะ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้หน่อยหนึ่งค่ะ ก็เลยสิมาหาเบิ่ง เอ่อ เห็ดว่ามีหรือบ่มี มาส่องเบิ่งค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ สี่โมงครึ่งค่ะ เราจะไปเบิ่งว่าเราจะได้หลายได้น้อย ไปเลยค่ะ คันบ่มีเห็ดก็เบิ่งวิวไปก่อนเด้อค่ะ เบิ่งวิวสวยๆของป่าไม้เมืองนอก นี่บ่ได้มาเก็บ เก็บเป็นสามสี่อาทิตย์แล้วค่ะ อันนี้ฝนตกก็เลยจะมาส่องเบิ่งว่ามันมีหรือบ่มีค่ะ มาหม้องเก่าค่ะ หม้องเก่า หม้องที่เคยได้หลายๆ มีแต่เห็ดอันนี้ค่ะ เห็ดผึ้งบ่เห็นค่ะ บ่มี อันนี้คือจะกินบ่ได้แล้วนะคะ กินบ่ได้ ยังบ่เห็น ทันได้เห็นเห็ดผึ้งจักดอกเลยค่ะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ นี่เห็ดผึ้งอิหยังเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าบ่เอาดอก บอกแหน่เด้อค่ะว่ากินได้บ่ได้ ดอกงามงาม นี่เห็ดอิหยังนี่ โอ้ นี่สงสัยเห็ดผึ้งเนาะ ขาใหญ่ๆ เห็ดผึ้งแน่นอนเลย เน่าละ เห็ดข่า พ้อเห็ดข่า เห็ดตายเบื่อเด้อ เต็มกออยู่เลย กินได้บ่ค่ะ บอกแหน่เด้อ อื้อ เห็ดนี่ขึ้นหลายหลายเนี่ย กินได้หรือบ่ได้บุนี่ แต่ว่าก็บ่กล้าเก็บดอก หลายขนาดเลย นี่ดอกหนึ่ง แล้วนี่ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่ง ไปเบิ่งหม้องใกล้ๆน้ำค่ะ ไปทางน้ำว่ามันจะมีบ่มี ค่ะ ไปเลยค่ะ ตายเบื่อทั้งนั้นเลย กินบ่ได้ ขึ้นเต็มอยู่ แต่ว่าบ่มีเห็ดผึ้ง อู้ดอกงามเนาะค่ะ เห็ดตายเบื่อคักๆเลย ดอกงามงาม อันนี้มันดอกเฒ่าขึ้นมั้งสงสัย เบิ่งแม่น้ำอะค่ะ บ่ได้เห็ด มีแต่ดอกเน่าๆ แล้วก็เห็ดที่กินบ่ได้ ทั้งนั้นเลย อืม แกะอยู่พู้น นอนสบายอยู่พู้น ว่าเห็ดอยู่พู้นบ่มีจักดอก แต่ว่าก็บ่แน่นะคะ มื้ออื่นเนาะ มื้อนี้ฝนมันเพิ่งตก มันอาจจะบ่ทันขึ้นก็ได้ อุ้ย มึงดูค่ะ พ้อเห็ดดอกใหญ่ดอกงาม แต่ว่าคือจะกินบ่ได้ แล้วเห็ดนี่เลยค่ะ เห็ดอิหยังเนี่ย คือเห็ดปวกบ้านเราเนาะ กินได้บ่ กินบ่ได้เนาะ ดอกงามงาม เห็ดเผิ้งอยู่ไส เห็ดเผิ้งอยู่ไส คือบ่เห็นน้อ ต้องการเห็ดตายเบื่อ มึงดู หลาย นี่ก็แม่นมีแต่ดอกงาม พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดตายเบื่อเนาะ เห็ดเผิ้งบ่ได้จะบ่ได้เห็น ดอกงามเลย สามดอก เห็ดเผิ้งบ่มี ย่างส่องเบิ่งเห็ด บ่มีดอกค่ะ บ่มีเห็ด มาออกกำลังกาย ย่างเล่น เห็ดตายเบื่อ <laughs> แม่เอ้ย มีแต่เห็ดกินบ่ได้ มีแต่เห็ดกินไม่ได้ ทางจืดเจอะเลย แล้วก็เห็ดสีเหลือง งามเลย ชมวิวค่ะ บ่ได้เห็ด Go look again see they got more ค่ะดอกนี่ ทากกิน คันทากกินได้คนจะกินได้บ่เนี่ย ดอกตัวหนอนนี่ค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ บ่ได้เห็ดกะถ่ายหนอนให้เบิ่งค่ะ มึงดูอีกตัวหนึ่งอะ ตัวใหญ่ลงเลยค่ะ โอ้ย เป็น กินบ่ได้ กินบ่ได้ คันเห็ดขึ้นนี่ก็คือสิถูกหนอนกินหมดแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ค่ะ เห็นเห็ดนำกันบ่ ที่เห็นเห็นนี่ก็มีแต่เห็ดตายเบื่อหลายกว่าเห็ดกินได้อะ มาย่างเล่นตามบรรยากาศบ้านนอกค่ะ อยู่บ้านนอก นี่ก็คือทางที่เขาพาหมามาย่าง เดี๋ยวจะมาส่องเบิ่งว่ามีเห็ดบ่ แถวนี้ค่ะ เสียงแกะฮ้อง มาส่องเบิ่งเห็ดค่ะ เห็นไหม พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดตายเบื่อ แล้วก็บอกว่ามันกินได้บ่ได้เด้อค่ะ ขึ้นหลายหลายเห็ดซุมนี้ น่ะอีกดอกหนึ่ง นี่ก็จุ่มหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะ บ่ได้เห็ดเผิ้งพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ด อู้มันนี่มันเห็ดอิหยังนี่ดอกบักใหญ่ไหม ดอกใหญ่เห็ดอิหยังคะเนี่ย เห็ดนาแหล่บ่เห็ดน้ำมันนาแหล่ มันมีแต่ดอกงามๆ <laughs> มันเด้อค่ะตัวนี่ นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งขาลายบ่ค่ะ กินได้บ่ บ่เอาดอกเนาะ Not take นะ มึงเด้อค่ะเห็ดขางเห็ดเผิ้ง อีกตัวหนึ่ง What do you want? No, look around here, look, more mushroom. Look. มันกินไม่ได้ <laughs> มึงเด้อค่ะ เหลืองๆนี่กินได้บ่ ดอกงามๆมันน่ะมันจะดอกงามๆ เอานี่เด้ look another one here. มึงเด้อค่ะ เห็ดกินบ่ได้ มีแต่ตัวข้ากินได้ <laughs> ดอกใหญ่เลย สองดอกอยู่หม้องเดียวกันเลย Yeah. Yes. บรรยากาศ เสียงลมพัดต้นสน มาย่างค่ะบ่ได้เห็ดดอก ย่าง บรรยากาศห้าโมงแลง ต้นไม้เขามีแต่ต้นงามๆเนาะ ส่วนต้นสน เขาไว้เฮ็ดถ่าน ถ่านดังยามหน้าหนาว อู้ <laughs> ขึ้นอยู่นำทางย่าง นี่ค่ะมาย่างหาเห็ดส่องเบิ่งเห็ด บ่ออกค่ะมื้อนี้ เพราะว่าฝนมันตก เมื่อคืนนี้น้อยๆแล้วก็ตกหว่างเช้านี้ แล้วเราก็เลยมาส่องเบิ่งว่ามันออกหรือบ่ออก มันบ่มี นี่ก็ต้องย่างกลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้าน อิหยังจ๊ะ โอ้ <laughs> เห็ดตายเบื่อ มีแต่เห็ดตายเบื่อทั้งนั้นเลย กินแล้วตายเลย ย่างนี่ก็พากันย่างออกกำลังกายค่ะ เราก็สิกลับบ้านละ บ่มีเห็ด แต่ว่าแดดกำลังออกงามๆ แดดออก กำลังงามเลย ห้าโมง ห้าโมงแลง บรรยากาศอะ <laughs> เป็นหมู่บ้านหนึ่งนะ ประมาณสองหรือสามปีแล้ว เขาเพิ่งมาปลูก เขาตัดลงแล้วเขาปลูกใหม่ ต้นใหญ่ไวไวเนาะค่ะ มีหัวละ นี่ค่ะป่าที่มาย่างประจำค่ะ